สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับเดี๋ยวหลายๆท่านขอมาเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านที่ยังไม่ได้เน็ตฟรีนะครับ ซึ่งมันถูกกฎหมายนะครับ มันเป็นแอปที่สามารถโหลดได้จาก Play Store เลยนะครับ หลายๆท่านที่ผู้ปกครองอยากจะไปประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ อยากจะใช้เน็ตฟรีผมขอแนะนำนะครับ แอปนี้เลยนะครับ เป็นแอปที่ใช้ได้เสถียรมากที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มานะครับ แล้วผมก็แนะนำให้คนรอบข้างใช้นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่ามันใช้ได้แต่ว่าอยากจะเพิ่มมันก็เพิ่มได้นะ มันก็เพิ่มเป็น VIP มันก็จะได้เน็ตที่แรงขึ้นหน่อยนะครับ แต่ว่าแค่เรียนออนไลน์แค่นี้ก็พอละครับ มันเป็นแอป Item VIP นะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วล่ะ หลายๆคนอาจจะใช้แล้ว มันเป็นความลับที่มันไม่เป็นความลับนะครับ มันเป็นความลับที่เรียกว่าอะไรล่ะ หลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าแค่ไม่แชร์ต่อ ไม่บอกต่อกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกต่อนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงหลายๆท่านนะครับ กับเศรษฐกิจแบบนี้ก็อยากจะให้ใช้เน็ตฟรีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการทำมันทำยังไงนะครับ มันมีข้อแม้อะไรนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันข้อแม้มันอะสามารถใช้งานแบบ มันไม่ใช่ข้อแม้อะมันเป็นเขาเรียกอะไรอะมันต้องเข้าตามเซิร์ฟนะครับ เข้าเซิร์ฟเข้าไปเล่นแล้วก็มันอาจจะเปลี่ยนเซิร์ฟบ่อยนะแค่นั้นเองนะครับ เหมือนคนเต็มนะครับ คนเต็มแล้วมันก็จะอืดนะครับแล้วก็เข้า login เข้าใหม่ เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ เหมือนเล่นเกมอะนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าใครซื้อ VIP มันก็จะใช้สะดวกหน่อย ขั้นต่ำอยู่ที่ 20 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีตังค์เราไม่อยากจะใช้ฟรีเราขยับเราเปลี่ยนเซิร์ฟบ่อยดีกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ วิธีนี้นะครับ ขอกันมาเยอะนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่Play Store นะครับ Play Store อยู่ไหนเนี่ย ใช้ดีจริงๆนะครับ แนะนำให้ใช้กันเลยนะครับ เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอก แต่ว่าอยู่ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็อยากจะให้ผู้ปกครองประหยัดค่าใช้จ่ายกันนะครับ พิมพ์ตามนี้ครับ ITI นะครับ แล้วก็ M VIP นะครับ แอปนี้เลยนะครับ ผมใช้อยู่นะ เพราะว่าออกนอกสถานที่บางครั้งผมใช้หลายเครื่องไง มันก็จะเป็นต้องใช้เน็ตฟรีบ้างนะครับข้อแม้ก็คือก่อนที่คุณจะใช้แอปนี้ได้คุณต้องใช้ Wi-Fi ในการดาวน์โหลดก่อนนะครับ พอทุกคนใช้ Wi-Fi ในการดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จกดเปิดนะครับ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Item VIP นะครับ กดอัปเดตไฟล์และใช้ได้เลยนะครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ตในการอัปเดตเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ คุณต้องอัปเดต Wi-Fi ก่อนนะครับ พอโหลดมาแล้วก็ให้อัปเดตตรงนี้ฮะ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใช้ของฟรีอ่ะก็อุดหนุนเขาหน่อยนะครับ กดออกไปนะครับ ตรวจสอบเวอร์ชันใหม่ 8.4 นะครับ มันก็จะบอกว่ามันมีเซิร์ฟไหนบ้างนะครับ ที่สามารถใช้ได้ แล้วก็มีเซิร์ฟไหนที่เป็นเซิร์ฟ VIP นะครับ เห็นไหมผมจะดูตรงเซิร์ฟ VIP นะครับ ทุกคน เขียนว่าเซิร์ฟ VIP อ่ะเช่าเดือนละ 20 บาทเองนะครับ เพราะว่าฉะนั้นมันถูก ถูก ถูก ถูกและถูกมากกว่าแพ็กเกจที่คนใช้นะครับ ถูกมากกว่านะครับ เลือกใช้ไฟล์ให้ตรงกับโปรที่สมัครนะครับ ก็เล่นเกมก็มันจะมีเล่นเกมก็ต้องใช้เน็ตแรงนะครับ เขาก็จะแยกเป็นเซิร์ฟให้นะครับ ในส่วนนี้ใช้งานทั่วไปให้ไปเซิร์ฟ TH นะครับ แค่นี้เองนะครับ หมายเหตุช่วยรีวิวให้คะแนนแอปด้วยนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็มันเป็นแอปฟรีนะครับ ก็ให้กดตกลงไป เขาจัดหมวดหมู่มาให้เราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รออัปเดตแป๊บนึง ก็ไม่ยุ่งยากครับ สามารถใช้คือผู้ปกครองสามารถทำได้ที่ให้เด็กได้ที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันง่ายอ่ะ ง่ายแล้วก็ใช้เน็ตได้ฟรีด้วยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ เราอยากจะ ใส่อ่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ใครอยากจะจ่ายอะไรนะครับ ก็ให้ใช้ตามนั้นแหละนะครับ ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ผมสาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะถามว่าอนุญาตให้ Item VIP สร้างการเชื่อมต่อ VIP ไหม ก็กดอนุญาตไปนะครับ อ๋อ มันไม่ตรงฟอร์ม ผมลืมไป โทษที โทษที ตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เชื่อมต่อแล้ว เมื่ <laughs> อกี้นี่ผมไปเลือกเครือข่าย True ไง เพราะว่าสายของผมเป็นซิมผมเป็นไอ้ One to Call นะครับ ผมก็ต้องเลือก เป็น One to Call นะครับ ทุกคนดูตรงนี้ฮะ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะ มันจะขึ้นเชื่อมต่อระยะเวลาในการดาวน์โหลดไฟล์อะไรประมาณนี้แท็บอยู่ด้านล่างนะเห็นไหม มันถ้าเราเชื่อมต่อได้มันจะเขียนว่าหยุดเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ และเราจะมีสังเกตเห็น มุมซ้ายนะครับ มันจะมีลูกกุญแจนะครับ แล้วก็โลโก้ของ Item VIP ของแอปนี้อยู่นะครับ เราปัดลงมาเนี่ย เราก็จะบอกว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับ เชื่อมต่ออยู่นะครับ แอปนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับ ขอย้ำว่าแอปนี้ถูกกฎหมายนะครับ ไม่ผิดกฎหมายแน่นอน ทุกคนสามารถใช้งานได้นะครับ สำหรับการอัปเดตไฟล์ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าจะเล่นเกมหรือว่าอะไรก็เลือกเซิร์ฟให้มันตรงนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการเล่นที่มันดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครใช้งานธรรมดาเรียนธรรมดาอย่างเงี้ยก็ ใช้ตามผมเลยก็ได้นะครับ ถ้าฟอร์มใครที่ ให้เลือกมาตรงเครือข่ายอะนะครับ ตรงใครใช้เครือข่าย AIS ก็ AIS ใครใช้ dtac ก็ dtac ใครใช้ True Home ก็ True Home นะครับ แค่นี้เองง่ายไหม ง่ายเนาะสามารถใช้กันได้ทำกันได้ทุกคนนะครับ ก็ เฉลยแล้วนะ <laughs> หลังจากที่อุบเงียบนะครับ ใช้ฟรีมานานนะครับ เพราะว่า ก็ นั่นแหละตามนั้นแหละเนาะ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ